พี่น้องเบิ่งผึ้งโกน ว่าสิมาตัดไม้ไปเอาฮังมิ่มฮังหนึ่งก็พ้อผึ้งโกนพอดี ฮังนั้นมันอยู่สูงค่ะ คือปลายไม้เพิ่น พ้อผึ้งโกนพอดีพี่น้องเบิ่ง หัวน้ำหวานเต็มดีอยู่เด้ เบิ่งงามๆเลย น้องเบิ่งผึ้งโกนมันอยู่นำมันไม้ไผ่ ว่าสิมาตัดไม้ไผ่ไปเอาฮังมิ่มฮังหนึ่งอยู่สูงก็พ้อผึ้งโกนพอดี หัวน้ำหวานเต็มดีอยู่เด้พี่น้อง
มีอีกปะ
หืม มีอีกบ่
ว่า
ไปเดี๋ยวค่อยพาเบิ่ง
พาไปพุ่นดีกว่า
พี่น้องบ่ได้ตั้งใจมาหาดอกนี่ รอบที่แล้วเคยเอาไปอยู่ป่าไผ่นี่แหละนี่ รอบที่แล้วอะหนอนมันเข้าไหม มันบ่คุ้ม นี่ อันนี้คุ้มอยู่นี่ ตอมหนากูแล้วบุ๋ม
ฮะ
ตอมหนากูแล้ว
ตอมเลย แม่งมัน แม่งบ่คือ
หัวน้ำหวานงามเนาะ เต็มดีเด้อ เต็มดีจ้านี่ ว้า นี่น้ำหวานบ่ก่อนเนี่ย หัวน้ำหวานงามครับ อันรอบที่แล้วมันเป็นหนอน หนอนเข้าไปอยู่ในฮังมันแหม มันเลยบ่งาม มีดก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มีดหน่อย มีดอิโต้ก็ขอก็บ่ได้เอามา
นี่จะตัดอะไรวะ
มีดฟ้าๆไปเด้ มีนิดหน่อยแหม
จัก มันใส่บ่รถมึงบ่
โอ้ กูจะไปใส่หยังไว้ในหั่น ในกระเป๋ากูมีมีดบ่วะ กล้องกูมีขาตั้ง เบิ่งเสียพี่น้อง
มีมีดเอาได้บ่ น้ำบานน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งมีดก่อน ก็บ่มีนะ มีดก็ได้ ตะกี้มึงก็ปาดนิ่มอยู่บ่เซาแหม นี่ก็กิ๊บติดผม ได้งามอยู่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนั้นมันได้ขี้ฮ้าย เอามีดโกนได้บ่
นะ มีดโกนยังบ่ล่ะ
มีดโกนนั่นนี่ บ่มีมีด
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ เฮ็ดจั่งใดเอา สีกเอาบ่ได้ก่อ ดึงออกมาบ่ได้บ่
มันขาดออกบ่วะ ค่อยๆแซะเอา
แต่มันสิได้หัวงามก็บ่มีนั่นซะ เอาบูแม่มันคือตาย มันถึงหยัง
ก่อน
เด้อ เอามันคือตายหั่นนี่ แม่มันตาย บ่นี่ แม่มองหันมันสิมีบ่มีดอกมั้ง นี่ทำนี่ก็ได้หลายละ อีกฝั่งหนึ่ง มันตัดมาลำยาวนี่ ก็ได้ของอันบ่ประกอบมื้อนั้นทั้งมีมีดหน่อยทั้งอัน
อันนี้เป็นน้ำหวานเบิดเลยบ่วะ
น้ำหวานเบิดเลย
แล้วลูกมันอยู่เด้
นี่ได้ลูกมันนี่เนี่ยลูกมันเนี่ย ลูกมันอยู่นี่เงินน้ำหวานเบิดงามเหรอพี่น้อง
เอากลับบ้านนะสิบ่ล่ะ
บ่ได้ไปแบกได้ทั้งถือกระด้งมีมอีก บ่ได้ตั้งใจมาเอาหรอก มาตัดไม้ไผ่ว่าสิไปอันนั้นนะ ฮังมิมมันอยู่ปลายไม้ ว่าสิเอาไม้ไผ่มัดใส่เลื่อย ค่อยนั่นเอา ซั่นเด้ เลื่อยเอา มาพ้อผึ้งโกนพอดี รอบที่แล้วก็เคยเอา เอาแล้วมันขี้ร้าย ฮะ มีบ่ นอกมึงก่อน ป่ายางเพิ่น หามิม หามิมไปขาย อู้ มีอยู่หน่อยหนึ่ง มันกำลังสร้างพี่น้องมึงเด้ นะ เห็นบ่น่ะ เป็นหน่อย ข้างาใหม่ เพิ่นมาตัดอันต้นไม้ก็ เห็นบ่น่ะ เหลืองๆ อยู่นี่หั่นน่ะ โอ้ มีสองอันเท่านี้ น้อยๆ หนึ่ง ว่าโตอ่อนมันบ่น่ะ โอ้ย ข้างงาใหม่ เอางาใหม่ออกก่อน นี่ มาลำนี่แหละนี่ ใส่มาน่ะ คลิปกะสิบ่ถ่ายยาวแล้วพี่น้อง เอานิดๆ หน่อยๆ โอ้ย เป็นโกนตอมหนาแล้ว มีดปลาขอก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มีดน้อยก็บ่มี คือที่เอามาตลอดเด้ นี่แต่ขอแต่ถามหนังถามหนึ่งเมีย มันก็บ่มาบุ่ม ทุกเที่ยงคือเอาใส่ถุงตลอด ตอมหนาคนแล้ว
นี่หนา
โอ้ย เฮ้ย มีอยู่ พาเบิ่งดิ น้องเห็นแต่ห้างหน่อยๆ นี่ เอาพิงไว้ก่อนน่ะ ไปไว้เด้ บ่โหมซ้ำแดดคือเก่านั่นล่ะ เนี่ย พาเบิ่ง เห็นหยังดำๆ อยู่นี่เนี่ย พาเบิ่งดิ
ไม่แม่นบ่
พาเบิ่ง ทางในน่ะเห็นอยู่ เป็นห้างอยู่
เบิดละมั้ง
พาเบิ่ง
คือเบาแท้
เห็นหยังเป็นก้อนดำๆ แม่มันก็ เหยียบเบิ่งดิ มันบ่มี อู้ แม่แตกแล้ว แม่มันล้วนๆ ว่ะ มันกำลังสิเฮ็ดอีก ถ้าเฮาบ่เอาน่ะ มันสิเฮ็ดอีกยาวอยู่พี่น้อง โอ้ย แตกแล้ว แม่มันแตกแล้ว น่ะ มันสิเฮ็ดอีกอยู่ มันสิเฮ็ดเต็มลำเลยล่ะนะ ถ้าข่อยบ่ไปเอาก่อนน่ะ เห็นบ่ ฝั่งนี้แม่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นห้างมันแม่
ไป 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 เอา เบิด บ่มี
มันกำลังเฮ็ดอีกเนาะบูมเนาะ เนี่ย มันกำลังก่อ
มันจะต่อมาอีก นี่เต็มลำนี่ละ
เต็มลำนี่เลยล่ะ ถ้าปล่อยไว้ดูนี่ โอ้ย งามเลยล่ะ บ่ได้ตั้งใจมาเอาดอกผึ้งโกนน่ะ มาเอาไม้ไผ่ สิไปตัดอัน ใส่เป็นอันเลื่อยเอามิ่มซั่นเด้
ยังไงเอาวะ ตัวยังไง
แกะออกบ่ได้บ่
มีดแล้วใส่เสียนเสียนดอก
มีดโกงก็ได้เอาแต่มีคมมันมีดนะปีดไว้โลดคอยเฉือนเอานั่นบ่มีมีดเด้นี่ น้องหัวน้ำหวาน
น้ำหวานเบิดบ่นะ
หัวน้ำหวานมันใหญ่ๆเลยนี่
แค่ลูกมันอยู่เหี่ยเห็นบ่
น้ำหวานเต็มๆงามนี่พี่น้อง งามงามรอบที่แล้วจะไปเบิ่งได้คลิปรอบที่แล้ว มีแต่หนอนอยู่นี่หั่น นี่แม่อ่อนมันนี่อันนี้ลูกมัน นี่ลูกมันอยู่เครื่องนี่เลยนี่
เหี่ย น้ำหวานเหี่ยเหี่ย
โอ้เนี่ยลูกมันเนี่ยลูกมันลูกอ่อนมันเนี่ยตามนั่นน่ะ มันน้ำหวานเบิด
เอาไว้ให้ย่าขั้นน่ะมีน้ำหวานแกมอยู่
นี่หยังคือให้ยาขัน
เพราะว่าอยากส่งให้ไม่น้อยบ่ไม่น้อยเสียบได้หึงเนี่ย
เป็นหยังคือแซ่บ
อ๋อของดีเนาะ
ให้ไม่น้อยซิมเบิ่งตัวให้ไม่น้อยอยากไปปิ้งไม่น้อยแล้วอยากปิ้งให้เราปิ้งโลด จะไปส่งหาให้ลูกค้านำเพิ่นสิส่งอันใส่อัน ล้างกองโฟมอัดน้ำแข็งไปแล้วส่งเคอรี่ไป
โอ้ได้มีหมอน้องกูมื้อเนี่ย
นี่อันมาหาให้เพิ่นเด้อเด้ คนรู้จักกันนี่แหละเพิ่นสั่งเพิ่นสิเอาไปปิ้งกินพะนะหั่งมิมหน่อยนะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยกินอยู่ภาคเหนือเพิ่นนะเพิ่นไปเที่ยว ภาคเหนือ เพิ่นเขาปิ้งขายเพิ่นซื้อมากินเพื่อว่าแซ่บซั่นเด้
ตอนนั้น
พอเห็นว่าเขาปิ้งผึ้งหลวงกันแล้ว ปิ้งมิมบ่เคยเห็นเขาปิ้งจักเทื่อ
อันนั้นบ่มีน้ำหวานหวานนิดหน่อยนะ
บ่รู้อ่ะ ว่ามันเป็นขาวๆมันกำลังนี่มันกำลังเป็นห้างว่างๆแบบนี้นะห้างเปล่าๆแม่บุ๋มกำลังสิเฮ็ดอีก ยาวยาวหลายจะว่าคลิปตัด6 นาทีว่าหั่น
พอละสอไฟก่อนไฟปาดสุบยาก่อน เมื่อย ปวดหลังเลย
น้องอันนี้ก็มีในน้ำหวาน <laughs> อยู่ฝามัน น้อยหนึ่งมันกำลังสิสร้างอีก อยู่แก่ใดบุหาออกมามีน้ำหวานนี่เด้อนี่มันบ่มีน้อยๆกับน้ำหวานเต็มๆไม่ได้นี่
นี่แหละก็เอาอยู่โกนซ้ำนี่แหละ มีต้องหลายสั้นเนาะ
เดี๋ยวรอบูมันแกะใส่ถุงกันเขาสิทายซื้อเบิ่งอีกได้หลายปานใดพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันอยู่กอไผ่นี่แหละเนี่ย บูมาเสียมาเอาไม้ไผ่ ไม้ลำย่ำๆจากสองไม้เดี๋ยวไปเอาห้างมิมเห็นไว้นะที่มองหัน อยู่ปลายหูนพุ่นก็สิหาอันแนวตัดไปเอา เนี่ย ไม้ไผ่อันตายมันหลายมันอยู่ ก็ข่อยเอานี่มันก็สิเขามาอยู่หม่องเก่านี่แหละนี่ เคยเอาไปแล้วรอบนึงเนี่ยรอบที่สองรอบที่แล้วมันขี้ไล่ อันนอนเขาไปอยู่ในอันห้างมันนั่นไหม มันก็เลยบ่งามน้ำหวานก็เรียบๆนึง นี่อยู่กอนี่แหละนี่ ไม้ไผ่ใหญ่ตายหลายๆนี่แหละกอมันอยู่นี่ เดี๋ยวรอบูมเฮ็ดกันเดี๋ยวข่อยทายสู่เบิ่งอีกนี่ ตรงนี้ก็มีแต่ไม้ไผ่แห้งไว้เลย ไม้ไผ่มันโกนแยงก็เลยเข้าไปอยู่ในไม้ไผ่ กอนี่แหละ เอาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยขากล่องก็บ่มี ขากล่องก็ขาดเอาไม้เก่าแล้วค้ำไว้ มีดก็บ่มีเฮ็ดเอายากขึ้นนั่นแหล้ว
น้ำมันเต็มๆเลย
อยากไปถ่ายไกลๆอยู่ขาก็บ่ดีขาโทรศัพท์ก็ได้ พาไปถ่ายไกลๆไปเบิ่งไกลๆแต่ว่าบ่เห็น ต้องชาร์จแบตไว้ด้วยนี่ ถ้ามีมีดหน่อยนะปาดจิ๊บจิ๊บจิ๊บเอาเลยเด้ หัวน้ำหวานเต็มดีอยู่น้อง นี่หัวน้ำหวานมันอันนั้นใส่ไปอันนั้นลูกอ่อนมัน ไปให้ยายหน่อยปิ้งบ่ลูกอ่อนมันน่ะ แซ่บเป็นหยังได้กว่าบุ๋ม มันได้ออกอันเดียวบ่น้ำหวานมันน่ะ น้ำหวานใหญ่ดีอยู่นี่ อันที่ตั้งท้ายยานหมูเจ้าบ่เห็นนี่คือบ่ก้อนนี่ออกนี่ก้อนนี่ยังไงเด้นี่บุ๋ม ก้อนที่ยังหางกับแก่นี่แม่ เอาเลื่อยแล้วปาดเอา
น้ำมันหลายครับวะบ่ได้เหกับบังไทยครับบ่กลัว กินบ่บ่ออกบ่ขาดวะ
มีโกนปาดเอาก็ได้ตัวคือบ่เอา
น้อยมันเข้าบ่มันนี่เข้าไปเครื่องมีดเฮีย บ่รู้เรื่อง เป็นน้ำหวานเท่าลูกมันวะ
หวานนั่นแหละ ถุงคือพับสันแถตัดบักยาว เย่ถุงมันเปลี่ยนดินไหล
ลูกมันปนห้อมวะ
เดี๋ยวแคปหน้าจอกันพี่น้อง พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งไกลๆ นี่หัวน้ำหวานนั่นปาดเลย มีดกับบ่มี หวานเต็มดีอยู่เนาะ เต็มดีอยู่จ้า แม่มันเข้าถุงแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยหมดแม่
บ่คุ้มเลยเนาะล่ะเนาะ
คุ้มเยอะ เนี่ยก้อนนั่นก็คุ้มเลยนะก้อนหางกับแก่ก้อนเดียวนะ หางกับแก่น่ะเอาไง ได้เฮ็ดถือปากถุงหลายนี่มัดบ่ได้เด้บวม เหียน้ำปากถุงเลย ปลายถุงเลย ยังไงจะมัดได้บัดนี้ ใส่ยาวคักมึงอ่ะ ได้พอขวดบ่
พอ คุ้มแล้วมันเนี่ยกลับบ้านก็ได้เอเลย โอ้น้ำหวานไม่มีนะ
โกนหัวน้ำหวานเต็มดีอยู่จ้ะเนี่ย นี่ แต่หัวกับแก่หันก็ ใหญ่แล้วนะ นี่ตัวอ่อนมันใส่ไว้ให้ผู้เฒ่าปิ้ง ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ แล้วหัวกับแก่มันหันกับน้ำหวานครึ่งหนึ่งนี่นะกับตัวอ่อนน่ะมันหันนี่ เดี๋ยวเอาเลื่อยไปล้างนะถึงน้ำหวาน
จ้ะก้อนหนึ่งผมเลย หมกง่ายเลยแหละ
บ่ไปอันจุอันสุดๆถุงในบัวมึงแมบใส่บ่สุดถุง
มันดึงขึ้นก็ลงโต ขึ้นก็เลยมัน เหี่ยอยู่เนี่ย เมื่อวานนี้กูเอาเครื่องกวนนะโอ้กูว่าเหี่ยอะไรกว่านี้
หัวกับแก่หัวนี่ กำลังติดต่อไปอีกขันบ่เอาเขาว่าเต็มไม้นี่เด้นี่ แต่ว่าน้ำสุดใหม่ที่เอามาเลยน่ะ มันกำลังสิก่อไปอีกอยู่ มันเรียกต้นใหญ่อยู่ดิต้นบักใหญ่อยู่นี่มันเรียกกอใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวแม่มันก็สิไปกลับไปเฮ็ดห้างของเก่าแล้วค่อยว่านั่น เอาน้ำหวานให้เบิดหม่องปลายสุดมีน้ำหวานอยู่เด้น่ะ
เนี่ย
บ่กูหมายถึงหัวปุ่นที่มีลูกอ่อนติดนั่นแหม มันมีน้ำหวานผสมเด้ลูกอ่อนมันน้อยเดียวเด้บวม
ดูแล้ว น้ำหวานเบิดนั่น
เออน้ำหวานหอดของคุณน่ะ ลูกอ่อนไปให้ยายหน่อยปิ้ง ยายหน่อยว่าผึ่งกวนแบบใดวะนึกว่ามันเป็นแบบห้างตอก่อน นี่แหละแต่ว่ามันเป็นแบบห้างตอล่ะเป็นขันเป็นขันแต่นี่มันอยู่น้ำไม้ไผ่
เป็นโกนให้เขาเลี้ยงขายน่ะ เขาเลี้ยงอยู่ในกล่องกล่องอ่ะ
ถ้าห้างมาอยู่ในไม้ไผ่มันก็จะเป็นสันเป็นสันอยู่ เป็นนั่นเป็นถาดเป็นถาดนะ
เนี่ยน้ำหวานนะเดี๋ยวบ่มีมีดปาดเอาไป
ได้
เนี่ย
ก็น้ำหวานคือบ่ปาดหักออกบ่ได้บ่
บ่ได้อยากเดี๋ยวค่อยหัก
มันก็ใส่บ่ได้แล้ว
ไปกินให้
อันนี้ก็น้ำหวานบ่อยู่ใดน้ำหวานอยู่หม่องใดหม่องนี้บ่
น้ำหวานเบิดนี่ถึง
ที่แล้วล่ะพี่น้องสิได้ไปหามิมตัว หามิมส่งให้ยายหน่อย นี่อยู่นี่ท่านได้เอาอยู่นี่ <laughs> นี่น้อยหนึ่ง โอ้ยมือคือดำผักแดะ ที่รถตากแดดไร
มาได้ละ
ถุงใด
น้ำหวาน มันได้หักกัน เออแม่
หนัก จะได้สิแบกไปได้เฮา
คุ้มจริ กินนี่แหละ
นะโอ้น้ำหวานเฮียน้ำหวานเฮีย บูมจับขึ้นน้ำหวานมันดิเฮีย ไล่ออกข้างล่างแล้ว มันออกจากหัวกับแก่น่ะ ตั้งขึ้น
หนักมาก
จักโล2 โลอยู่บ่
มึงพุงอีกพุงนึงบ่คะตรงเอาเนี่ย
มีถุงหูหิว
นี่เด้
จะเอาถุงหิวที่ใต้บ่อรถพุ่นแล้วเอาถุงนี่ละตรงรถอ่ะ
ดูดำเอาที่ห้อง เอาแม่งเบิดเบิดเบิดจดเนี่ย แข็งไงน่ะ
สากได้ห้างงามพี่น้องเอ้ยเอารอบที่แล้วมีแต่หนอน ว่าเป็นหนอนไม้ไผ่วะนะแม่ว่า หนอนอหย่างมีแต่หญ้าใบไก่กินรอบที่แล้ว คลิปนี้ยาวแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ห้างมันงามแม่ทายสู่เบิง ตอนนั้นมันได้ห้างบ่งามว่ามันเต็มไม้ไผ่ผ้าออกมามีแต่หนอน
หายากเอาพวกยศ ไม่มีสันไว้นะสูเอาไว้ต้นยางขึ้นบ่
ตั้งไว้ต้นยางกันแล้ว
วงมาขาตรงนั้น
ผ่าดอก
แล้วหามีเลาะ เลาะนี่รอบ่
ก็เห็นห้างเดียวห้างสูงอะตัดไม้ไผ่ไปเอา เนื้อว่าข้างไว้นี่แหละรอมันไหลก่อนพี่น้อง เสียดายมัน
เอาพวกยศ ขึ้นปาดเอานี่บ่
เอ้ย อันนี้ลูกอ่อนมันบ่ได้ใบตองเนี่ย แบตกับสิเบิดพ่อแบตทั้งชาติพ่อแบ่ง โอ้ยไปหามิมให้มีหน่อยเขาจะได้ห้างเดียวหนึง
ไปเอาน้ำบานอีก จะเต็มครับแค่สูวะ ลูกมีน้อยเดียวนึง
ในถุงนี่แหละพี่น้องเจ้า น้ำหวานมันหลายลูกมันมองหันมองในหันก็มีน้ำหวานพร้อมนี้ในถุงมันน่ะ รอก่อน
พอละสบายเถอะ
จักโลว่ะบุ๋ม
2-3 โลมั้งนักเลือกนักตึ้งเลยแหละ
นักก็พี่น้องวัน3 โลอยู่3 โลกว่าอยู่ที่นี่ คุมอยู่คนล่อบูมเอานั่นก็จะไปหามิมเอามิมตัวไปตัดไม้ไผ่ไปเอามิมเนี่ยนี่ บ่ได้มาเอาผึ่งกวนเลย
เหนียวใช่ปะคือไม่ค่อยไหลปะ
คุมอยู่พี่น้องทิ้งไว้นี่ก่อนไปเอามิมก่อนขอยมาเบิ่งเฮา น้องสั่งก่อนไปจัดตัว เบิดถุงนี่แหละ อีกขีดหนึ่ง4 โล ขีดหนึ่งเกือบ4 โล